รอบจานรอบโลกพาคุณผู้ชมไปค้นหาความอร่อยในประเทศ สนับสนุนโดยการท่องเที่ยวแห่งประเทศไทย ภูมิภาคภาคกลาง พร้อมเปิดเส้นทางสายศรัทธาสักการะ 117 เกจิอาจารย์ สังขารเหนือกาลเวลา 17 จังหวัดภาคกลาง ตอนนี้2พิธีกรของเรากำลังเดินทางไปยังจังหวัดอ่างทอง ด้วยรถโค้ชสยามซิกเนเจอร์ที่มาพร้อมกับ Business Class และยังมีฟังก์ชัน การใช้งานให้เลือกอีกมากมายทำให้การเดินทางเป็นอีกช่วงเวลาแห่งการพักผ่อน จนไม่อยากให้ถึงปลายทางเลยล่ะครับ และตอนนี้เราก็มาถึงจังหวัดอ่างทอง เปิดเส้นทางสายศรัทธากับ2วัดชื่อดัง อย่างวัดม่วงเจริญธรรม เมื่อเดินเข้ามาในวัดแห่งนี้สิ่งแรกที่ดึงดูดสายตาก็คือ พระพุทธรูปองค์มหึมา หรือพระพุทธมหานวมินทร์ศากยมุนีศรีวิเศษชัยชาญ ถือได้ว่าเป็นพระพุทธรูปที่ใหญ่ที่สุดในประเทศไทยเลยล่ะครับ นอกจากนี้ยังมีรูปปั้นเปรตที่เป็นจุดดึงดูดความสนใจของผู้มาเยือนอีกด้วย รูปปั้นเปรตเหล่านี้ถูกสร้างขึ้นเพื่อเป็นเครื่องเตือนใจถึงกฎแห่งกรรมและผลของการทำบาป และที่สำคัญสิ่งที่ทำให้วัดม่วงเจริญธรรมมีชื่อเสียงโด่งดังก็คือคำสอนและธรรมะจากพระครูวิบูลย์อาจารย์คุณ หรือหลวงพ่อเกษม พระเกจิ ผู้เป็นที่เคารพรักของศิษยานุศิษย์ซึ่งในวันนี้เราก็ได้ถือโอกาสพาคุณผู้ชมมาสักการะเพื่อเป็นสิริมงคลกันด้วยล่ะครับ วัดไร่ วัดเก่าแก่ที่มีประวัติศาสตร์ยาวนาน และเป็นที่รู้จักกันดีในหมู่นักท่องเที่ยวและผู้ศรัทธา เพราะเป็นสถานที่เงียบสงบเหมาะแก่การทำบุญและปฏิบัติธรรม จุดเด่นของวัดไร่คือการสักการะพระพุทธรูปและสิ่งศักดิ์สิทธิ์ภายในวัด โดยเฉพาะอย่างยิ่งการมากราบไหว้พระครูมงคลสาธุวัฒน์หรือหลวงปู่ผาด พระเกจิชื่อดังที่ได้รับการยกย่องว่าเป็นผู้มีเมตตาท่านมักสอนให้ทุกคนมีสติ มีความเพียรในการทำความดี และมุ่งเน้นให้คนใช้ชีวิตอย่างเรียบง่าย เพื่อพบกับความสงบในจิตใจ ชาวบ้านและผู้ที่ศรัทธามักมาขอพรและคำแนะนำจากหลวงปู่ผาดอยู่เสมอ หลังจากที่ได้เข้าวัดสักการะพระเกจิอาจารย์กันแล้ว ก็ได้เวลามาหาของอร่อยกินกัน ที่ร้านนิรมิตร้านอาหารขึ้นชื่อของจังหวัดอ่างทอง ที่นี่เป็นร้านอาหารบรรยากาศสบายๆ สร้างความผ่อนคลายให้กับผู้ที่มาเยือน ไม่ใช่เพียงแค่บรรยากาศที่ดีเท่านั้น แต่รสชาติอาหารยังอร่อยเลิศอีกด้วย รสชาติจะเป็นยังไงจะอร่อยแค่ไหนไปฟังจากพิธีกรของเราเลยดีกว่าครับ
มื้อค่ำคุณผู้ชมครับอยู่ที่อำเภอวิเศษชัยชาญ จังหวัดอ่างทองครับอยู่ริมแม่น้ำตรงนี้แม่น้ำชื่อเจียมเนื้อเจียมตัวฮะแม่น้ำน้อย
<laughs> เตรียมเนื้อเตรียมตัว
เจียมเนื้อเจียมตัวก็จะมีปลาลักษณะที่เป็นลักษณะของปลาเนื้ออ่อนนะฮะที่แบบตัวใหญ่แล้วก็ตัวเล็ก
แล้วก็มากุ้งย่างกุ้งแม่น้ำ
กุ้งเผานะฮะผัดไทยกุ้งสดมะม่วงซอย
นี่ไงสมัยใหม่ปูหลนหรือหลนปู
ปูหลนหรือหลนปูนะครับมาก็จะมักจะทานกับผักที่เป็นขาวๆแบบนี้เขาจะเข้ากันพอดีเดี๋ยวชิมกัน
อันนี้เป็นที่ขึ้นชื่อของเขาเลยแล้วดูสีขาวนี่เนี่ยกะทิเขาสดมาก
ครับ จานนี้เป็นจานพิเศษสำหรับคนพิเศษคุณผู้ชมครับ <laughs> วันนี้เป็นวันศุกร์นะฮะว่าเราถ่ายทำวันศุกร์คุณนิรุตทันมังสวิรัตินะครับทางร้านจัดผัดไทยที่ไม่มีเนื้อสัตว์ลงไปนะฮะมังสวิรัติคุณนิรุตก็จะทานไข่ได้ ตรงกลางนี่เป็นต้มยำปลาคังคุณผู้ชมครับแล้วก็ใส่สายบัวคุณผู้ชม
นั่นไงคือไม่ค่อยได้อะไร
ใน ต้มยำปลาคังใส่สายบัวนะครับมีเห็ดมาด้วยนะฮะนี่คืออาหาร ไทยในบรรยากาศเรือนไทยสวยๆที่ร้านนิรมิตครับเดี๋ยวจะชิมแล้วก็เล่าให้คุณผู้ชมฟังถ้าพร้อมแล้วตักข้าวมาทานด้วยกันเลยครับ หลนปูหน้าตาใสๆขาวๆ
เป็นยังไงครับ
ไม่มีสีอะไรที่วุ่นวายนอกจากพริกสีแดงไม่กี่เม็ดคุณผู้ชม แต่รสชาติเนี่ยไม่โดดความหวานไม่มันกะทินำด้วยความเปรี้ยว เป็นหลนที่แบบเปรี้ยวคือเปรี้ยวอร่อยอะเปรี้ยวสดชื่นคุณผู้ชมอันนี้ดี
อืม ฝีมือต้องเผากำลังดี หอม
พอดีมาก
หอม
น้ำจิ้มเนี่ยไม่เผ็ดมากแล้วก็ไปกับกุ้งได้ดีกุ้งนี่พอดีมากพอดีจริงๆต้องบอกเลย
ฝีมือย่างนี่
เพราะฝีมือดีมาก
สำคัญที่สุด
ไม่ได้ดิบไปแล้วก็ไม่ได้สุกไปกำลังทานเลยเนื้อดีมากอันนี้อร่อยมาก คุณผู้ชมอาหารที่นี่ไม่มีหวานเลยอันนี้เขาผัดแห้งๆไม่เปรี้ยว
แต่ไม่น่าจะเปรี้ยวนะผัดเนี่ย ผัดนี่เปรี้ยวมันไม่ได้เลยนะ
อันนี้ไม่เปรี้ยว
จบเลย
จะมาแบบหอมเครื่องแกงแล้วก็ตามมาด้วยความอร่อยของเครื่องแกงที่มีความเค็มนำอร่อยเลยล่ะ น้ำซุปเนี่ยหน้าตาเป็นต้มส้มเลยนะแบบสีแบบเหมือนใส่กะปิเลยอ่ะไม่รู้ดำอะไร
โอ้เครื่องสมุนไพรก็เยอะ
เนื้อปลาที่หั่นมาเนี่ยโอ้โหแล่มาฟิเลมาอย่างสวยงาม นี่
ใหญ่เลยพอดีคำ
ดูใสๆปลาคังเนี่ย ความอร่อยเขาอยู่ตรงหนังนะแล้วเนื้อที่แบบติดกับหนังใสๆแบบเนี้ยอยู่กับน้ำซุปเปรี้ยวๆอย่างเงี้ยนะ เปรี้ยวหอมปลาสดมากอันนี้ฮะแจ่มเลย ทอดด้วยเนื้อฟูกระเทียมหอมกรอบปรุงรสกระเทียมมาเรียบร้อยมีเค็มๆมันๆหวานนิดๆส่วนใหญ่จะเค็มนำอร่อยจานนี้ต้องสั่งเลย โอ้โหไข่
เนี่ยผัดไทยจริงก็ต้องมาเป็นอย่างนี้
คุณผู้ชมดูไข่นี่คือ
ไม่ใช่ขายหายไปไหนก็ไม่รู้
มาเป็น
มีหวานมะขามเปียกรสชาติเนี่ยเขาสมัยโบราณแน่นอนนี่คือหนึ่งในร้านของสูตรดั้งเดิม
เอามะม่วงออกได้เลยจริงๆแล้ว
ซึ่งนี่เป็นมังสวิรัติด้วยนะ
อืม
ถ้าไม่ใช่ก็คงจะอร่อยขึ้นอีกเพราะว่าก็จะมีน้ำปลามีน้ำปรุงอะไรอย่างอื่นใส่เข้าไป
วันนี้หยุดไม่ได้แล้ว อร่อยมากอร่อย
อ้าว อยู่ไม่ได้ก็เหมือนกับกินข้าวไง
วันนี้หยุดไม่ได้เลยคุณผู้ชม
วันนี้คุณกินกลับคุณกินกลับคุณกินกลับไปแล้วกินกลับไปแล้วนี่ก็เท่ากับกินข้าวปิดท้าย
วันนี้หยุดไม่ได้เลยอร่อย
อร่อยนี่ก็อร่อยครับมังสวิรัตินี่ก็อร่อยเลยอร่อยมากด้วยไม่ใช่เลย
เราอยู่ที่ร้านนิรมิตอำเภอวิเศษชัยชาญ
ข้างแม่น้ำน้อย
แม่น้ำน้อยอยู่ที่อ่างทองคุณผู้ชมครับหลังจากที่เราไปไหว้ พระ ที่อ่างทองอย่าง
โอ้ วัดม่วง
วัดม่วง
โอ้โหสวยมากพระองค์ทองใหญ่มากดอกบัวนี่
ครับ กลีบดอกบัวเนี่ยคุณผู้ชม
กลีบดอกบัวนี่ก็ใหญ่กว่าตัวมนุษย์แล้ว
นะ โอ้โหกลีบหนึ่งขนาดนี้
กลีบบัวหลวงเลย
วัดม่วงเจริญธรรมคุณผู้ชมครับไปกราบหลวงพ่อเกษมมา
หลวงพ่อเกษม
ครับไปกราบเสร็จก็แวะมาทานอาหารแบบนี้ร้านนิรมิตคุณผู้ชมครับจันทร์ถึงศุกร์นี้ 10 โมงถึง 2 ทุ่มถ้าเสาร์อาทิตย์ก็เปิดเร็วขึ้นมาหน่อย 9 โมงครึ่งถึง 2 ทุ่มอ๋อแต่เขาหยุดวันอังคารเป็นร้านควรค่าแห่งการแวะมารับประทานคุณผู้ชมครับซึ่งเป็นร้านที่เปิดมานานผมเองเคยแวะมาทานหลายสิบปีแล้วคราวที่แล้วแวะมาทานใช่ผมเคยแวะมาทาน
พี่เอ๋เหรอ ทุกอย่างยังเหมือนเดิมไหมหรือมีเปลี่ยนแปลง
อาคารบ้านเรือนนี่เหมือนเดิมรสชาติก็เหมือนเดิม ฮะเขายังอนุรักษ์อาหารแล้วก็ฝีมือการทำสูตรดั้งเดิมไว้ตลอดทำให้มาทานแล้วจำเขาได้เลยว่านี่คือสูตรอาหารร้านเขาครับคุณผู้ชมรสชาติแบบนี้เลย
ใช่นี่คือนิรมิตครับ